ดูวิถีชีวิตเขาก็จะมีคนนั่งแล้วก็คนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็มีตึกเยอะมากทุกคน สิบแปดริงกิต วิ่งเพ่นพ่านตลอดเวลาเพื่อนๆนี่จะเป็นตึกที่เขาเรียกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ เนี่ยจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่หน้าตึกเปโตรนัสทวินนะฮะทุกคนด้านหลังผมสูงมากเราอยู่กันที่ประเทศ Malaysia นะทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิถีชีวิตคนที่นี่กันฮะ Kuala Lumpur ว่าเขาทำอะไรรอบๆตึกแฝดเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคนจะมีคนหลากหลายเชื้อชาติมากไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือไม่จีนนะฮะหรือไม่ก็ชาว Malaysia เองนะครับทุกคนก็จะมีออดอนะฮะ เขาก็ข้ามมีก่อนก่อนที่จะข้ามถนนนะเพื่อนๆก็ก็จะมีป้ายไฟแดงด้วยนะครับทุกคนเราก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็ดูสัญญาณตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหมสัญญาณว่าเป็นไฟแดงถ้าไฟเขียวก็สามารถเดินข้ามได้นะตามจุดต่างๆก็จะมีช่างภาพนะช่างภาพก็จะถือแบบถือโทรศัพท์อะโทรศัพท์แล้วก็แบบเอาไว้ถ่ายรูปนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เก็บคนละสิบบาทอะไรงี้เพื่อนๆก็จะมีตามจุดต่างๆนะฮะดูช่างภาพต่างๆนะเขาก็ตัวนี้จะมีเยอะนะเพื่อนๆดู เขาถือ เขาถือเนี่ยถือกล้องกล้องโทรศัพท์แล้วก็ไฟอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆตำรวจเขาจะวิ่งวิ่งเพ่นพ่านตลอดเวลาเพื่อนๆเห็นไหมโหดมากอ่ะผมรู้สึกว่าแตกต่างจากบ้านเราก็คือตำรวจนี่แหละเนี่ยจะเป็นตึกที่เขาเรียกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ เนี่ยจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะเพื่อนๆเกิด สองพันสาม พอดีซึ่งตอนนั้นก็น่าจะสูงที่สุดตอนที่ผมเกิดพอดีนะจริงๆก็จะมีทางเข้าฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็ก็มีนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นห้างนะมีชื่อว่าสุรยา เค แอล ซี ซี ครับเพื่อนๆตรงนี้แบบจะล้อมรอบด้วยตึกเลยนะครับนี่ตึกที่สูงที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสี่ นะทุกคนด้านในของของตึกเปโตรนัสทวินนี้เนี่ยก็จะเป็นห้างหรือไม่ก็ออฟฟิศหรือว่าแบบอ่าคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแบบฮอคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ยตึกเนี่ยผมจะบอกว่ามีความสูงทั้งหมดแปดสิบแปดชั้นนะเพื่อนๆโคตรสูงอ่ะบอกเลยดู สูงมากแปดสิบแปดชั้นไม่ใช่สูงแปดสิบแปดชั้นทั้งหมดแปดสิบแปดชั้นนะฮะแล้วก็ความสูงสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าเมตรอะถ้าผมจำไม่ผิดนะดูก็จะมีชาวต่างชาติต่างประเทศอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะฮะน้ำพุที่นี่แล้วก็ด้านในก็จะเป็นห้างแล้วก็มีน้ำพุกลางคืนเขาจะเปิดไฟสวยมากที่นี่ก็จะมีชาว ไทยไทยก็มีก็ต่างชาติหลากหลายประเทศเลยที่มาที่นี่เพราะว่าเป็นจุดที่แลนด์มาร์คของ Malaysia ใครที่มา Malaysia ต้องมาแวะถ่ายรูปที่นี่ทุกคนแล้วก็ตอนกลางคืนคือแบบสวยมากดูนะทุกคนก็จะมีคนงานคนงานก็มาล้างล้างตลอดเวลาโอเคสลามอะลัยกุมคนงานก็จะมาล้างที่นี่ตลอดเวลาทุกคนเพื่อความสะอาดของที่นี่ด้วยแหละเสียงดังเครื่องว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของที่นี่นะเพื่อนๆจะมีชาวต่างชาติอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นชาวเชื้อสายจีนเชื้อสายอเมริกันหรือว่าเชื้อสายมาเลก็เยอะนะมาลายูอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็มาถ่ายรูปแหละเป็นนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยทุกคนเผื่อบางคนอยากจะเห็นในมุมมองที่แบบ vlog real ๆนะนี่จะเป็นรถบัสนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวก็น่าจะมาจอดแล้วก็มาถ่ายรูปกันกับตึกนี้นะฮะทุกคนที่รอรถบัสหรือไม่ก็วินมอไซค์นะชาวต่างชาติดู หลากหลายเชื้อชาติเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงหน้าจะเป็นร้านคาเฟ่ที่แบบว่าผมรู้สึกว่า เนี่ย โคตรสวยอ่ะทุกคนผมถ่ายรูปเมื่อคืนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ร้านเนี่ย Daily Dose Cafe นะเพื่อนๆ ใครมา เค แอล นะฮะ อยู่ตรงข้ามตึกแฝดนี่เลย นี่จะเป็นจุดรอรถเมล์นะครับทุกคน รถบัส Malaysia ใครที่ไม่สะดวกขึ้นรถเมล์ก็อาจจะขึ้น Grab ก็ได้นะเพื่อนๆ ขึ้น Grab อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ที่นี่เขาขึ้นรถเมล์ก็จะราคาถูกกว่าอะไรเงี้ย ดู มีแบบเขาน่าจะคุมธีมอะไรแบบนี้แหละธีมแบบสีเขียวอ่ะ ผมไม่เคยเข้าใกล้มากขนาดนี้มาก่อนเลย โคตรสูงอ่ะเพื่อนๆด้านล่างฐานของมันเนี่ยจะต่อด้วยห้างสรรพสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ ดูสูงมาก ตอนนี้ที่สูงที่สุดน่าจะเป็นประเทศดูไบนะทุกคนตึกระฟ้าตึกที่สูงในโลกนะ ตอนนี้อันนี้รองลงมาละ อันนี้น่าจะอันดับ ยี่สิบ ของของโลกไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูวิถีชีวิตเขาก็จะมีคนนั่งแล้วก็คนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีตึกเยอะมากทุกคน ดูนะทุกคนตึกสูงมาก แล้วก็มีคนสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ด้วย คนจีนที่นี่ก็น่ารักนะ คนมาเลก็น่ารักทุกคน จีนนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูเซเว่นที่นี่กัน นี่จะเป็นทางม้าลายของเขานะ จะเห็นคนข้ามถนนนะครับ เราข้ามถนนก่อนดีกว่าเพื่อนๆ จอดรถชัดเจนนะ อีกสองวิสามวิ จะหมดเวลาแล้ว รถ ดูไฟแดงละ ทุกคน เออดูเขาก็จอดนะเวลาคนข้าม เนี่ย เวลาแบบจะมีฝรั่งอะไรขับ ขับมอไซค์นะทุกคนนี่จะเป็นแท็กซี่นะ นี่รถตำรวจทุกคน ไม่น่าจะต่างอะไรมากกับบ้านเรานะกรุงเทพอะ ดูสื่อของเขาฮะ ผมรู้สึกว่าจอ แอล อี ดี ของเขาอะจอ แอล อี ดี ของเขาอะเพื่อนๆ บางทีจอ แอล อี ดี อะตั้งบนตึกแบบใหญ่มากทุกคน ผมพาไปดูไอ้เซเว่นที่นี่ดีกว่า เอช เอ็ม and Home นะฮะ ผมน่าจะอยู่ใกล้ๆตึกที่สูงที่สุดในโลกเมื่อปี หนึ่งพัน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดูดูดูจอ แอล อี ดี ของเขาอะโคตรใหญ่เพื่อนๆประเทศเขาที่นี่แบบ น่าจะมีเงินเยอะมากอะตึกราบ้านช่องของเขาที่นี่ก็สวยงามมากนะตึกอะไรต่างๆเนี่ยตกแต่งแบบสวยมากอะร้านของคนจีนทุกคน ทุเรียน ดูทุเรียนโอ้โหกลิ่นหอมมาก นี่ก็จะเป็นเซเว่นใน Malaysia นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าแตกต่างจากไทยหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ อ่าเซเว่นเขาไม่ไม่มีติ้งดองนะต้องกดก่อนนี่กด โอเคเปิดให้ละนี่เซเว่นเขา รู้สึกว่าน้ำอะไรต่างๆก็บางอย่างก็มีนะในไทย แต่บางอย่างก็ไม่มีนะทุกคนน้ำลิ้นจี่รู้สึกว่าที่ไทยมีโออิชินี่ พรามหายากนะมากในไทยน้ำบางอย่างก็ไม่มีนะในไทยที่นี่เขาจะพูดภาษา อังกฤษหรือไม่ก็รู้มี ช็อกโกแลต Feastables ของ มิสเตอร์ Beast นะฮะนี่ มิสเตอร์ Beast ประมาณ สิบแปดริงกิต สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ริงกิตนะ ที่นี่ก็จะมี Grab ด้วยนะฮะ ใครที่มา Malaysia นะ ก็มาเที่ยวอะไรแบบเนี้ยก็เรียก Grab ได้เวลาเดินทาง ที่นี่ก็จะเป็นเงินริงกิตนะ ค่าเงินของเขา นี่ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ที่แบบว่าโคตรสวยอ่ะ ใครอยู่ด้านบนอ่ะ ถ่ายรูปอะไรเงี้ย สวยมาก โอ้ มีอีกาด้วยด้านบน การรีวิวรอบ เค แอล สั้นๆแล้วกันนะทุกคนรอบๆตึกแฝดอะไรเงี้ยก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามนะ เกือบเย็นละ คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ทุกคน คนจะเยอะประมาณช่วงดึกๆอ่ะมาถ่ายรูปกันเพราะว่าเขาจะเปิดไฟสวยมาก วิถีชีวิต ใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ สวัสดีครับ